ทีมอะไรอ่านละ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 
97 เออพี่โจ
เฮ้ย
มึงหอนน้ำเหี้ยอะไรกัน
อ้าวใครก็ด่าควาย
ฮ่าฮ่าตัวม่วงขึ้น
เขาบอกว่านานเขาบอกว่านาน
โอ้พี่โจเมีย
พักให้มันนิ่งก่อน เฮ้ยมึงรีบนิ่งดิ
พี่โจ ไม่ไหวแล้ว เหี้ยม้านางฝอยควาย
น่ากูค้างอีกแล้ว กูไม่อยากเจอกับพวกสายเติมว่ะ
ก็เพราะมึงกากไงพี่เบียร์ไอสัตว์
กวนตีนแน่ยัดแม่ เดี๋ยวกูจะเล่นแบบกัด
กับผมมันเล่นปากผมไม่เล่นกาก
ปล่อยให้มันตายไปนะเว้ยถ้ามันกระตุกอะเราอย่าไปดูมันเราเดินหนีเว้ยเราต้องเดินหนีกูหลุดอีกละ
ไปอย่างที่เป็น แล้วกูจะออกอะไร
หลุด
เขาบอกว่าโนซองเนี่ย
เกมจบแล้วไม่สามารถเข้าร่วมเกมได้ไอ้เหี้ยแม่
ห้องเขียวเคลียร์ ห้องเขียวเคลียร์
ไอ้ที่ข้างหลังเนี่ย
อย่า
ข้างหลังมึงก็ไม่โยมดูไอ้สัส
อ๋อเหรอ
โดน
เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเหี้ย71
เจ็บเพี้ยอะไร71นู่น
เจ็บควยอะไรไอ้สัตว์
กูยังเดินไม่ได้มึงเข้าใจไหมเดี๋ยวมันหลุด
เฮ้ย
อะไรนั่นน่ะ
ห้องเขียวกำลังไป
มีแตกแล้วน่ะแหมพอกูเดินปุ๊บแม่งแดงเลยเหี้ยกูนิ่งนี่เขียวเลย
แท่น
เนี่ยแฮะพอกูเดินปุ๊บแม่งแดง
โจ้ข้างหน้ามึงอะ ลงแท่นเลยลงแท่นลงแท่นเลย
แม่ปณีขายหอมแม่ประนอมขาย สี
สีเหี้ยอะไร
สีเขียว
เขียว สีแมว
จ่อหลัง
เดี่ยวไม่เคยห่อ
หอไม่เคยเหี่ยว
โอ้โจกันก็โดนโนเอยิงหัว
ยาว
เหี้ยอะไรสามแยกบีบน
บีบนบีบน บีบนข้างบนน่ะ
ไอ้ควาย
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละเออ
ปีนี้ก็ไม่จบ
เออไอสัตว์
มันวางบีแล้วมั้งป่านเนี่ย
ดูแม่งเล่นดูไอ้โจเล่นแล้วแม่งจะอ้วกอ่ะ
หงุดหงิดไอ้เหี้ยหงุดหงิด
หงุดหงิดแล้ว
น่าหงุดหงิดมากเลย
แต่มึงไม่ยิงมันหรอ
เออ
โอ้โหแม่งเอ้ย
แม่งดี
หลัง
ไอ้โจข้าง
อยู่ใต้ตีนมึงอะ
ๆใต้บันได
เจริญในเหี้ยแบบนี้
เออน่ะเดี๋ยวก็เห็น
ตัดมึงลงไปไป อยู่หลัง
ไอ้พ่อมึงเนี่ยไอ้สัตว์ต่อยหน้า
เดินหาดิไอ้เหี้ยมึงเดินแบบนี้แล้วเมื่อไหร่มึงจะเจอ
Bomb has been
น่าไปวางเอแล้วไอ้สัตว์
มึงไปยังไงวะมึงว้าไปเหรอทะลุดินเหรอ
ไม่มันไปตั้งนานแล้วเว้ย
พี่
ไม่มันไปตั้งนานแล้วเว้ย
ยิงแม่งเลย
ห้องเอห้องเอเฮ้ยบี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 
ท่าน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 
เอเอเอบีบีไอ้ควายมึงมองยังไงไม่เห็นขาไอ้เหี้ยโง่ปะเนี่ย
เมื่อกี้
เฮ้ยไอ้ยิ้มยิ้มเมื่อกี้มึงมองเห็นขาไหม
เออเห็น
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเดิน
ไอ้เหี้ยนี่มองไม่เห็นเลยเออ
โจ้ไปกูเสียสละให้ เจ็บพี่อะไรกูเก็บเรียบร้อย เฮ้ยไอ้ที่นี่เหลือตัวไป เกมนี้ก็แพ้ให้ได้
จีเนียส
เร็วๆกูรีบ
กูยอมดีคุณไหนไล่ขว้างแม่งเลยเดี๋ยว
ที่คนไหน
เดี๋ยวเอาสนับเหลือง
ตายคนแรกกูจะขำให้ไอ้สัตว์
มาตายคนแรกเลยจะได้คนแรกกูจำ
เนี่ย
ไงล่ะโอ้โห
เนี่ยกูตายคนแรก
ห้องเขียว
โอ้ดูไอ้โจเล่นแม่ง ดูไอ้คนไหนวิ่ง
เดี๋ยวไม่เคยห่อ
เดี๋ยวไม่เคยห่อไม่เคยเดียว มึงสองเหี้ยแต่นี้ ไม่มีหรอกนะมึงเดินช้ามึงวะ เร็วๆ บน
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไปบนบีบนบีบน
อยู่บีอยู่บี
นั่นแหละ โดดลงไป
อยู่ตรงไหนวะ
นั่นไง โอ้เกือบ
ยึดเคยเอาดีคู่ในฟันได้แถมยังได้อีกตัวหนึ่งฟุกอย่างเหี้ย
เอ้ยโจ
อาร์แบ็กด้วย
พี่น้องเจ็บ
ไอ้ยิงน้องบอกว่าตายก่อนจะขำ เฮ้ยไป โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยตายกัน
กาก
นี่ไง
ยกทีม
ตายยกทีม
แห้งหมดเลย
กากตายยกทีม
แห้งยกทีมเฮีย
เหี้ยจิตใจมึงทำด้วยเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยมเกียมไอสัตว์โคตรเหี้ยมเกียมเลย ตับกล้วย
โจ้เปิดเพลงดิ
เปิดซิงหญิงชราพี่โจอ่ะ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยตายหมด โอ้ยตายกันหมดตายกันหมด ไหนบอกว่าทีมไก่ใช่ไหม เบียร์สด
ยาวเหี้ยอะไรสั้นสัส
ที่เบียร์ยาวอ่ะ
เบียร์ยาว
กูทั้งใหญ่ทั้งยาวเว้ยกูไม่ได้สั้นอย่างเดียว เหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เป็นที่อะไรกัน
กูบอกให้เล่นเมาส์ไวๆแบบกูไม่เชื่อไอ้โจ้มึง
เดี๋ยวมึงเจอ กล้วยเดี๋ยวเจอ SSG ไอสัตว์เดี๋ยวเจอมึงดูปืนกูด้วยมึงดูปืนที่หลังกูด้วยไอสัตว์ ดูปืนหลังกูด้วย
เอ้า แล้วมึงยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเจ็บเจ็บโดนไปนัดนึง
Headshot.
โอ้โดนไปนัดหนึ่ง เล่นปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ยสไน
มึงโคตรดีใจเลยสัตว์โดนไปตั้งนัดหนึ่ง
โอ้ XM ไง XM เออ ไอ้เหี้ยแม่งไปหนึ่งมันไปนู่นเลย
ตายกันทั้งบ้านตายอยู่ตัวเดียวอ่ะ
แม่งไปเอ
เดี๋ยวแค่โหลดเสร็จแล้วกูปิดเกมกันเด้อ กูเลิกเล่นแล้วนะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
Bomb has been planted.
โชคดีเว้ย
มันไปบี
บางละจันบางละจันบางละจัน
กูจะเลิกเหมือนกันเนี่ยแม่งช้าจัดเล่นอย่างกับหมอยหมา
หมวยหมา
กูนี่ตายรัวๆเลยเนี่ย
มึงกากไง
มันไปบี เออ
Chain headshot.
เร็วเถิดเร็วเถิด กูว่าแพ้ แม่งข้างๆแม่งไม่ยิง
ชนะได้กูแจกคนละ10 บาทอะ
Helmet protection. Triple kill.
เอาจริงว่า
เอาดิ
เฮ้ยคนละ10 บาทเลยนะเว้ย
Red team win.
บอกแล้วชนะได้กูแจกคนละ10
อย่าเลยโจ้
บาท
ทำให้เพื่อน
กูตายก่อนเขาอีกไอ้เหี้ย
ไป เฮ้ยไปอินเฟนป่ะไปอินเฟนป่ะอินเฟนป่ะ
เอาปะ โอ้โหกูว่าจะวอสักหน่อยกูจะเอาให้เลื่อนอีกสองอีกสี่เปอร์โจ วอเหี้ยอะไรมันออกจากเกมไปแล้วมึงเห็น
วอไม่ไหวแล้วไอ้สัส